สวัสดีครับ อ่า ไร้สาระมาแล้ววันนี้ก็ไร้สาระเหมือนเดิมนะครับ เออตกลงจะเป็นไร้สาระหรือเป็นไร้สาระกันแน่ <laughs> เออเป็นไร้สาระดีกว่านะเพราะว่าทำคลิปมาก็แทบจะไม่มีสาระเลย <laughs> นะฮะอ้าวโอเคนะครับก็ มีบ้างมีบ้างก็ชมกันไปชมชมกันไปเออชมชมกันไปให้กำลังใจกันไป เออชมกันบ้างติเตียนกันบ้างนะครับก็เป็นธรรมดาของมนุษย์โลกนี้นะครับเออ ไม่มีอะไรที่จะ ถูกต้องไปซะทุกอย่าง นะครับ อ่ะ แตนเตนเต้า ฟับ เห็นไหมเนี่ย ชัดไหมเออโวโฟนพอดแปดดิจิทัล นะครับอ่ะ เล็บตัดแล้วนะแต่มันมีคราบ อันนี้ ที่มันเป็นรอย เขาเรียกอะไรเป็นแผลนะครับ ติดอยู่นะฮะไม่ต้องแซวนะฮะ <laughs> อ่ะ นะครับเอ้าทำไมมันไม่ชัดอ่ะ เอ๊ะกล้องเป็นอะไรเนี่ย ฟึบอ่า เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วคงจะคงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับอันนี้เขาเป็นเรียกว่าเหรียญเขาเรียกนะพิมพ์ดอกจำปีไหม เออเป็นเหรียญพิมพ์ดอกจำปีไหมเขาเรียกเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ ท้าวเวสสุวรรณ รุ่น ประธานทรัพย์ นะครับผม ก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เป็นอะไรเป็นเขาเรียกอะไรเป็น เป็นเขาเรียกเป็นเทพไหม นะคือเป็นเจ้าแห่งเขาเรียกเจ้าแห่งขุมทรัพย์เจ้าแห่งความมั่งคั่งเจ้าแห่งขุมทรัพย์อะไรประมาณนี้เนาะตามข้อมูลนะครับเขาว่าคนที่ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเขาเรียกกันนะเกิดเขาเรียกเกิดโภคทรัพย์นะครับหรือเกิดการมีโชคมีลาภอยู่อยู่บ่อยๆครั้งนะครับไม่ใช่ว่าทุกครั้งหรอกต้องก็ต้องมีมีบ้าง ตาม วาสนาของแต่ละคนแต่ว่าก็จะช่วยในเรื่องของการอำนวย โชคลาภนะครับอะไรประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็เหรียญประเภทนี้หรือเอ่อเหรียญประเภทนี้นะก็ทำแบบเหมือนเหมือนกันนะครับออกหลายเกจิ นะครับหลายเกจิ หลายสำนัก นะครับที่ ที่ดังที่เด่นที่ดังนะครับที่ได้รับความ นิยม นะครับที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นของ วัดจุฬามณีนะครับของหลวง พ่ออิฐวัดจุฬามณี นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีหลายๆวัดนะครับที่แล้วแต่ว่าเราศรัทธานะครับวัดไหนเกจิคณาจารย์ท่านใด เราก็ ก็เช่าตามที่เราศรัทธานั่นแหละ นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้นะฮะก็เป็นเหรียญของวัดป่าปฐมนะครับอ่ะเดี๋ยวกล้องก่อนเพราะว่าเหรียญมันเป็น สะท้อนแสงนะฮะ อ่าเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะเออนี่ อ่ะ นะครับอันนี้เป็นของวัดป่าปฐมนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้อ่านไปด้วยด้วยกันก่อนนะฮะนี่ นะครับ อ่ารุ่นนะครับรุ่นประธานทรัพย์นะครับรุ่นประธานทรัพย์ วัดป่าปฐม วัดป่าปฐม เทวาราม อ่าเทวารามวัดป่าปฐมเทวาราม จังหวัดขอนแก่น อ่าปีสองห้าหกห้านะครับรุ่นประธานทรัพย์เนี่ยเห็นไหม ด้านหลังก็จะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับมากองไว้ต่อหน้าเธอนี่แหละ นะครับ พระสุวิทย์นะครับพระสุวิทย์ ชินวโล พระสุวิทย์ชินวโลนะครับ ครูบาไก่เออหรือครูบาไก่ที่เรียกกันนี่แหละนะครับอ่านะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะก็เขาบอก เป็นการจัดสร้างนะครับเพื่อหาทุนนะครับหาทุนสมทบ ในการสร้างพระวิหารในวัดป่าปฐมนั่นแหละ นะครับนี่เห็นไหมฮะการงานศิลป์งานศิลป์ การแกะ นะครับงาน งานศิลป์ในการแกะเห็นไหม อ่าก็ถือว่าทำได้โอ้มันสะท้อนแสงเนาะ ก็ทำได้ละเอียดสวยงามอยู่นะครับนี่ นะครับนี่โอ้โหลมแรงเลยพูดถึง พลังงานพูดถึงท้าวเวสสุวรรณนี่นะฮะนี่ งานแกะนะครับงานแกะต่างๆ ก็ดูเขาเรียกมีรายละเอียดมีความสวยงามนะครับอ่ะ เนาะงานแกะ อ่าโอเคเอา นะครับ ก็ เป็นเหรียญนะครับที่สร้างโดยนะครับหาทุนนะครับหาทุนสมทบในการสร้างพระวิหารในวัดป่าปฐมนะครับส่วนรุ่นนี้ นะครับการปลุกเสกก็เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงณปัจจุบันอ่าเขาบอกตามข้อมูลน่ะยี่สิบเก้ารูปที่มีชื่อเสียงมีอะไรบ้างล่ะ มีหลวงปู่ มีหลวงพ่ออิฐก็มานะหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี นะครับมีหลวง หลวงปู่สุริยันเออหรือหรือพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยเนี่ยนะครับแห่งวัดวังน้ำเย็นเนี่ย ก็เข้าร่วมนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างหลายๆท่านนะครับ ที่เข้าร่วมเสกในวัตถุมงคลรุ่นนี้ยี่สิบเก้ารูป นะครับก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่พิธีดีนะครับพิธีดี นะครับ แต่ว่า ก็เป็นรุ่นที่เขาเรียกอะไรที่มีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะว่า คือคนสร้างเนี่ย นะคน <laughs> ก็ตามได้ยินตามในข่าวนั่นแหละฮะเออก็ตามในข่าวนั่นแหละเพราะว่าเขาบอกคนสร้างก็มีปัญหากับทางวัดนั่นแหละเอาพูดกันตรงๆเนาะเอากันตรงๆนี่แหละก็เลยทำให้วัตถุมงคลรุ่นที่แรกอะตอนที่ยังไม่มีปัญหากันเนี่ยนะฮะหน้าตู้นี่ <laughs> หน้าตู้เขาบอกทำเป็นแบบกล่องสุ่มนะเออทำเป็นแบบแบบกล่องสุ่มอ่าทำเป็นแบบกล่องสุ่มนะครับออกจากวัดเนี่ย นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นแบบกล่องสุ่มมีหลายเนื้อหลายอะไรนี่แหละผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะเออแต่ถ้าว่าผมเคยอยากได้อยู่ช่วงนั้นช่วงที่ว่าช่วงโควิดช่วงแบบว่าอยากได้โชคลาภ <laughs> แล้วก็ไปที่วัดนั่นแหละแต่ว่าค่าบูชาก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทออกจากวัดช่วงนั้นนะพีคมากนะครับแต่ก็ราคาก็ไหลขึ้นเป็นโอ้หลายพันเพราะว่า ไม่รู้ว่ายังไงนะเออเขาบอกว่าก็มีประสบการณ์มีประสบการณ์เพราะว่าคนที่บูชาวัตถุมงคลประเภทนี้ก็เพิ่นไปถูกรางวัลใหญ่ว่ากันอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้ก็เลยทำให้ วัตถุมงคลก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับแต่ว่า หลังมามาช่วงหลังมาก็มีมีก็ตามในข่าวแล้วมีปัญหากัน มีปัญหากันระหว่างคนสร้างกับทางวัดนะครับก็เลยทำให้วัตถุมงคลเนี่ย รุ่นนี้ก็คือดิ่ง <laughs> ดิ่งลงแทบไม่มีราคาเลยนะครับทุกวันนี้ก็ โอ้ยร้อยหนึ่งยังขายยากเลยนะครับจากราคาเป็นหลายพัน ร้อยหนึ่งยังขายยากเลยมีแต่จะให้กันฟรีๆนะครับ ก็เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาแล้วก็คือเขาบอกเจตนาในการจัดสร้างเนี่ยนะครับก็เจตนาดีแหละแต่ว่ายังไงจะพูดยังไงดีล่ะเขาบอกก็คนทั่วไปก็บนดูเจตนาไม่ดีแล้วก็แบบว่ามีความมี เขาเรียกอะไรมีความ อ่าเวลามีเรื่องมีราวอะไรเนี่ยทำให้ความมั่นใจในการประชาชนทั่วไปที่มีความมั่นใจในการ บูชาวัตถุมงคลเนี่ยลดด้อยถอยลงไป นะครับอันนี้วงในก็ไม่รู้ว่าเป็นกันยังไงนะผมก็พูดไปตามสถานการณ์นะครับผมไม่ใช่คนวงในนะครับแต่ว่า นะครับก็ ทางวัดก็ทางวัดหรือทางครูบาไก่เนี่ยหรือทางพระสุวิทย์เนี่ยนะฮะก็ ก็บอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวว่าใครสร้างมันอยู่ที่ว่าใครเสกว่าอย่างนี้นะเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวที่ใครสร้างมันอยู่ที่ใครเป็นคนเสกนะครับแต่ว่า เกจิคณาจารย์ที่เข้าร่วมเสกในพิธีนี้ก็มีแต่เกจิเกจิอาจารย์ที่อะไรกันนะ อ่าเป็นเกจิดังๆในยุคนี้นะครับเข้าร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นรุ่นที่มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะฮะ ครูบาไก่นะครับหรืออ่า อะไรนะพระสุวิทย์ชินวโรหรือครูบาไก่นะก็เป็นเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายนะครับเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่เขียมนะครับของหลวงปู่เขียม โสระโยนะครับนี่หลวงปู่เขียมอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เขียมวัดถ้ำขามนะครับผม รุ่นแรกนะครับเป็นเกจิอาจารย์เออไม่ใช่หลวงปู่เขียมนะครับก็เป็น เป็นศิษย์นะเป็นศิษย์เอกหลวงปู่ฟั่นนะครับเป็นศิษย์เอกหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับก็ส่วนมากก็ ปฏิบัติ <laughs> ปฏิบัติแต่อยู่ในป่านะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ไม่ค่อยได้เปิดตัวอะไรมากมายมีแต่ศิษย์ใกล้ชิดหรือคนที่ในพื้นที่หรือศิษย์ใกล้ชิดนะครับถึงจะ อ่าอ่าเรียกทราบในวัดปฏิบัติของท่านดีอะไรอย่างนี้นะผมก็ศรัทธานะครับผมก็ <laughs> ผมก็เก็บอยู่หลายอย่างก็ทำในรีวิวอยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับก็นั่นแหละครับ อ่าพระสุวิทย์หรือครูบาไก่นะก็ได้บวชนะบวชตั้งแต่เป็นเณรใช่ไหมเออผมจำได้อยู่เพราะว่า <laughs> เคยเห็นตั้งแต่พระสุวิทย์เป็นเด็กนะครับเป็นเณรเออไม่ใช่เป็นเด็กเป็นเณรนะก็ติดตามหลวงปู่เขียมนี่แหละนะครับไปตลอดนะครับก็บอกว่า อ่าลูกอ่าพระพระสุวิทย์เนี่ยก็ไปฝึกแหลกกรรมฐานนี่แหละนะครับอืมไปฝึกกรรมฐานอยู่บน อะไรนะ อ่าถ้ำขามนี่แหละนะก็ก็เลยทำให้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีญาณนะครับมีญาณวิเศษมีญาณพิเศษเออมีญาณพิเศษบางอย่างที่สามารถที่จะ สื่อกับ อ่า เทพพยดาหรือเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรต่างๆก็คือเป็นสัมผัสพิเศษนั่นแหละนะครับเป็นญาณพิเศษนะครับที่สามารถสัมผัสสื่อกับสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆได้ อะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยทำให้ ก็คือที่แรกอะนะครับ <laughs> เอา เอ๊ะจะดราม่ายังไม่ต้องดราม่านะ <laughs> ไม่ต้องดราม่านะไอคลิปนี้นะก็ทำเป็นข้อมูลเฉยๆว่าหาพระยังลงยังไม่ได้นะ <laughs> เอาแบบว่าไม่ต้องดราม่านะครับเอาไปว่าเอาที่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 ผมทราบนะครับเอาที่ผมทราบกันแล้วกันเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับก็ว่า อ่า ท่านมีญาณแล้วก็เขาเรียกนะชาวบ้านที่เกิด เขาเรียกอะไรเกิด ร้อน อ่าเขาเรียกอะไรเกิดเจ็บป่วยเกิดอะไรอย่างเงี้ยเลยเห็นอะไรแบบประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยผมมีลำแสงสีเขียว นะครับลอยขึ้นลอยลงในทุ่งนาในที่นาในที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคน อ่า เจ็บคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่านิมนต์ท่านไปนั่งทางในนะครับเออนั่งนั่งทางในนะครับอ่า เพื่อสื่อนะครับเพื่อสื่อดูนะฮะก็ ท่านก็แบบว่าตอนที่ นั่งทางในเนี่ยนะก็นิมิตเห็นอะไรก็จะวาด นะครับก็จะวาด รูปอะไรแบบนั้นขึ้นมานะครับอย่าง ที่ ลูกไฟนะครับลูกไฟ อ่าสีเขียวเนี่ยนะครับลอยขึ้นลอยลงเนี่ยตรงลอยลงเนี่ย ก็ตรงไหนก็จะ ก็จะขุดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะมีการวาดวาดรูปขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขุดขึ้นมาตามที่ในข่าวนั่นแหละ นะครับตามที่ในข่าวในคลิปที่หลายๆคนดูนั่นแหละนะครับผมก็ขุดแต่ว่าไม่ได้ไปขุดคนเดียวนะชาวบ้านอีกเป็นร้อยนะครับที่ไป ที่ไปมุงดูนะครับที่ไปมุงดู นะครับก็ วาดรูปอะไรนะก็ขุดมาเป็นเป็นรูปแบบเป็นรูปแบบที่แบบนั้นนะขุดไม่ใช่ว่าขุดแค่คืบสองคืบนะครับบางทีขุดลงไปลึกเป็นสองเมตรสามเมตร นะครับแล้วก็เอาขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่าองค์เล็กๆขนาดนี้นะฮะที่จะซ่อนอะไรลงไปนะครับองค์ใหญ่ๆก็มีนะครับแต่บางคน คือเขาไม่รู้เขาไม่ได้มาดูเขาว่าอาจจะซ่อนลงไปหรืออาจจะอะไรลงไปแล้วคือซ่อนแล้วจะซ่อนยังไง <laughs> เออถ้าซ่อนแล้วจะซ่อนยังไงบางทีองค์เท่าอะไรเนี่ยองค์ใหญ่องค์เท่าอะไรแล้วใครจะมีเวลาไปฝังไว้ตาม ไร่นาที่ไร่ที่อะไรของ ของของคนนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะผมพูดตาม เหตุการณ์แล้วก็ผมก็ เขาเรียกนะ <laughs> ก็อยู่ในพื้นที่นะฮะก็เดน ก็พอรู้บ้างนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ละเอียดมากนะก็เล่าเป็นข้อมูลเล็กๆนั่นแล้วกันนะครับไม่ต้องดราม่านะครับเรื่องเรื่องนี้นะครับผมก็นั่นแหละนะครับ ทีนี้ บางทีเนี่ยนะฮะก็ไปนิมิตก็แบบอยู่กลางบ้านอะไรเนี่ยอยู่กลางบ้านของคนต้องขุดเจาะลงไป ใต้พื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยบ้านที่เป็นแบบว่าเป็นหินอ่อนเออเป็นหินอ่อนเป็นปูกระเบื้องเป็นเออปูกระเบื้องปูพื้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไปขุดเอาอยู่อยู่กลางบ้านคนก็มีนะเออกลางบ้านเป็นหลังเนี่ยบ้านคนนะ เออก็ขุดลงไปลึกก็เอาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ใช่ว่าจะมาขุดแต่ตามไร่นานะขุดทั่วไปทั่ว ทั่วโอ้ย เป็นหลายๆจังหวัดนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะในจังหวัดนะครับอืมเป็นหลายๆจังหวัดนะครับก็คนที่ ไม่ได้ ไม่ได้มาเขาเรียกอะไรไม่ได้มาดูไม่ได้มารับรู้ก็อาจจะมีก็เรียกนะมีความ เคลือบแคลงสงสัยบ้างก็เหมือนผมทีแรกแหละ ก็มีความสงสัยเกิดความสงสัยอยู่เหมือนกันว่าต้องเออต้องไปฝังไว้ตรงโน้นตรงนี้ แล้วก็ทำทีทำท่ามาขุดอะไรอย่างเงี้ยทีแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละนะแต่เอาไปเอามาพอมา มาดูดู มาดูหลายๆอย่างแล้วนะครับมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ง่ายนะครับไม่ได้ง่ายนะพูดมันง่ายอยู่นะครับแต่ทำเนี่ยมันยากอยู่นะฮะเพราะว่าก็ลองแบบว่าเขาว่าก็ลองเอาหาอะไรไปขุดดินฝังลงซิแล้วอีกสักสี่ปีห้าปีแล้วก็มาขุดหาเนี่ยมันจะเจอไหม นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่ว่าฝังเอาเอาของฝังดินไว้แล้วมาขุดแล้วมันจะเจอเนี่ย นะครับแค่ปีสองปีจะมาขุดมันก็ยังไม่เจอนะครับก็มันไม่ก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องง่ายนะครับผมก็ ก็นั่นแหละก็เลยทำให้ท่านเนี่ยนะฮะให้อ่าอะไรนะให้ครูบาไก่หรือพระสุวิทย์เนี่ยครับก็มีมีเขาเรียกนะมีลูกศิษย์ลูกหานะครับมี เขาเรียกอะไรมีชื่อเสียงมีนักข่าวมาทำข่าวมีคนมาทำคกทำคลิปคือไปในยุคปัจจุบันเนาะเป็นคลิปที่การสื่อสารมันเร็วนะครับ ก็ทำให้คนเนี่ยทราบข่าวทราบข้อมูลเรื่องราวอะไรต่างๆทำให้คนเกิดความศรัทธานะครับพอเกิดความศรัทธาก็ มีการ เขาเรียกอะไร อะไรมากมายนี่แหละนะครับมีคนเข้าหาเยอะ <laughs> พอมีคนเข้าหาเยอะปัญหามันก็มีเยอะตามมานั่นแหละนะครับผมก็เป็นเรื่องคร่าวๆแล้วกันเนาะผมคงไม่ได้เจาะเรื่องไม่รายละเอียดอะไรมากมายเพราะเป็นเป็นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับมันเป็นเรื่อง ที่เอาเราก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับผม ว่าอะไรยังไงผมก็พูดแบบคร่าวๆเนาะเออนั่นแหละแล้วก็มาว่าวัตถุมงคลนี่แหละเอา วนเข้ามาวัตถุมงคลของเราดีกว่านะครับ ก็นั่นแหละฮะก็เป็นเหรียญที่ ที่มีปัญหานะครับผู้สร้างกับวัดนี่แหละนะครับทำให้ราคาเนี่ยนะครับดิ่งลงเลยนะครับดิ่งลงเลยแทบไม่มีราคาเลยแล้วก็ในกลุ่ม นะในกลุ่มที่ผมเข้าไปดูก็ไม่ได้มีหมุนเวียนนะครับไม่ได้มีหมุนเวียนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ทางวัดหรือทาง ครูบาไก่ก็บอกว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวว่าใครสร้างมันอยู่ที่ใครเป็นคนเสกนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะ ก็เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องคนสร้างเรื่องปัญหาเรื่องอะไรนะเอาถ้าเราแบบว่าหาแบบว่า อ่าเขาเรียกนะเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับอ่า คือถ้าหาแบบ รุ่นไหนไม่ได้อ่าเอากันแล้วกันเนาะนะครับก็ลองอ่าบูชารุ่นนี้ดูนะครับผม ส่วนผมก็นี่แหละเออผมก็นี่นี่ผมจะไปเลี่ยมแขวนเหมือนกันนะเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยนะฮะเออนี่เห็นไหม การออกแบบสวยงามดีพุทธศิลป์นี่เห็นไหม เห็นไหมฮะ พุทธศิลป์ออกแบบสวยงามดีนะครับผมนี่เห็นไหม ปึ๊บแล้วก็เขาบอกก็มีประสบการณ์นะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะเห็นไหมก็ <laughs> ข่าวก็เงียบไปแต่ทางวัดก็ได้รับตาตั้งจากสำนักสงฆ์ก็กลายเป็นอ่าเป็นวัดขึ้นมาแล้วก็มี อ่ามีกฐินพระราชทานมีเขาเรียกนะพระราชทานนามวัดมีโอ้ยมีสายในวังมานะ <laughs> ไปดูในเพจวัดนะ <laughs> ไม่ได้ว่าเงียบไปนะครับไปดูในเพจวัดนะประชาชนยังให้ความศรัทธาเหมือนเดิมนะครับประชาชนยังให้ศรัทธามากกว่าเดิมด้วยซ้ำเออใครเก็บได้เนี่ยก็ต้องเก็บนะครับวัตถุมงคลของของวัดป่า วัดป่าปฐมเนี่ย นะฮะเอออาจ อาอาจจะมีอะไรบ้างแต่ว่า <laughs> ก็ไม่ได้ผมผมเชื่อว่านะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีผลกระทบในระยะยาวหรอกในระยะสั้นมันก็เป็นข่าวเป็นกระแสคนก็นู่นก็นี่ไปแต่ว่าในระยะยาวก็ต้องกลับมาได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม อ่ะนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลที่ ที่เขาเรียกนะเป็นประเภทวัตถุมงคลที่ให้คุณทางด้านคุ้มครองนะครับป้องกันเขาเรียกป้องกันภูตผีปีศาจท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะฮะ คือใครที่เป็นกลัวผีเออฝันร้ายกลัวผีเห็นผีบ่อยเออหรือคิดไปเองว่าผีหลอกอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าเป็นคนกลัวผีพูดง่ายๆนะฮะก็ แขวนท้าวเวสสุวรรณนะเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผีจะกลัวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่คิดว่าตัวเองนะครับ ดวงไม่ดีเออไม่ค่อยมีโชคมีลาภนะครับก็หาท้าวเวสสุวรรณนะครับมาบูชาเขาบอกว่าอย่างนั้นนะตามตามข้อมูลหลายๆด้านนะครับบอกให้บูชาท้าวเวสสุวรรณ นะครับก็จะอำนวยนะอำนวยให้เกิดอะไรนะ บูชาดีๆก็จะอำนวยให้เกิดโชคลาภนะครับเกิดอำนวยให้เกิดโชคลาภ บ้างนะครับตามบุญวาสนาของแต่ละคนนะครับก็ต้องก็ต้องให้เกิดให้มีมีเร่งลาภเร่งเรียกเร่งอะไรนะเร่งลาภเรียกเร่งเร่งลาภเรียกทรัพย์นะครับเออนะครับตาม อ่าเขาเรียกอะไรตามความหมายหรือตามวัตถุมงคลที่เขาเจตนาสร้างเพื่อให้เกิดพุทธคุณทางด้าน ทางด้านนี้นะครับก็คือทางด้านโภคทรัพย์นั่นแหละ นะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเล่าอ่าเรื่องราวคร่าวๆเนาะเออนะครับก็ เราก็อยู่ที่ศรัทธาเรานะครับ <laughs> เราก็ต้องมีความเรียกนะมีความแน่วแน่ในเรื่องของของ ความศรัทธาของเราด้วยนะครับถ้าเราไม่ศรัทธา เราก็ถอยห่างออกนะครับถอยห่างออกก็ไม่แขวนก็ไม่บูชาก็ไม่ไหว้ไม่กราบไม่ไหว้ก็แค่นั้นเองนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปเขาเรียกนะ ไปกล่าวร้ายไปปามาสนะครับก็อย่างน้อยพระก็มีศีลมากกว่าเราอยู่หลายข้อนะครับแล้วก็ถ้าไม่ศรัทธาแล้วก็ไม่กราบไม่ไหว้ก็แค่นั้นเองถ้าศรัทธาก็ยึดมั่นก็ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับข่าวออกมายังไงแต่ว่า วัตถุมงคลนะครับก็ได้ทำการพิธีรีตองอย่างดีแล้วนะครับเออทำการปลุกเสกแล้วก็พิธีจัดสร้างก็ดีแล้วนะครับแล้วก็ ผมคิดว่า ยังมีพุทธคุณที่ดีอยู่นะครับมีการอัญเชิญบวงสรวงเทวดา เทวดาฟ้าดินให้รับรู้ในการสร้างวัตถุมงคล มงคล ชุดนี้รุ่นนี้อยู่นะครับก็ต้องมีคุณวิเศษอย่างแน่นอนนะครับอ้าวโอเคนะครับผมสำหรับรายการไร้สาระนะก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปเรื่อยนะครับวันนี้ก็มาชมนะเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นที่ นะตอนเปิดตัวนี่ฮือฮามากแพงมากนะแต่ก็หลังๆมาก็ราคาก็ตกนะครับแต่ก็นี่แหละตกก็ดีนะฮะจะได้เราจะได้เช่า เราจะได้เช่าในราคาที่ถูกลงนะครับตอนอยู่ที่หน้าตู้วัดเนี่ยออกมาใหม่ๆเนี่ยหรือในในตอนช่วงใหม่ๆเนี่ยนะโอ้ราคาเนี่ยเก้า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 เลยนะ เออเหรียญละพันเลยนะเนี่ยออกใหม่ๆเนี่ยนะฮะแต่ว่ามาอย่างนี้แหละดีเออเราจะได้เช่าในราคาถูกเออตอนนี้เหลืออยู่เหรียญละร้อยเนี่ยเอานะครับใคร พอมีทุนก็เอาเก็บโลดนะครับอืมเอามาแขวนได้เลยนะครับผมอืม ผมว่าก็ต้อง มีคุณวิเศษอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ